ผู้ชมพี่น้องทุกผู้ทุกคนเบิ่งหน่อไม้สวนถ้ำเด้อค่ะพี่น้องสาวดำมันเอา ไอไปซ่อมมันใกล้ๆแล้วมีตัวเลขพี่น้อง เบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ยใช่ล่ะนี่ค่ะ มีตัวเลขเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เลขสองสามพี่น้อง ใช่ล่ะ สี่พี่น้องเบิ่งนี่ไหม ว่ามันเอาของไก่ประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ นี่สองสามนี่ โอ้ยมันก็เบิ่งบ่ได้นั่นเนาะ เห็นเลขสองสามค่ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นคือพญานาคนี่แม่ค่ะ สวนธรรมเด้อพี่น้องกล้วยสวนธรรมจังใดค่อยเป็นมันก็เกิดมาก็มันเป็นจังซี่คือพญานาคจ้ะพี่น้อง มีเลขบ่เนาะซองเบิ่งเลขบ่กันนะหึ เอ้าซองเบิ่งเลขนำกันเด้อพี่น้อง เอ้า เอฟ ซี เห็นบ่ค่ะ โอ้ยเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ นั่งเห็นเป็นเลขสองสามพี่น้อง สองสามเห็นบ่ค่ะโอ้ยชัดเจนเลยค่ะเดี๋ยวนั่งซีเห็นเบิ่งนะเนี่ยค่ะ เนี่ย สองสามได้นี่พี่น้อง ผู้ได้เห็นเป็นตัวหยังค่ะ โอ้ยสองสามชัดเจนเลยพี่น้อง สองสาม เป็นเลขสองสาม อีหยังนั่นสองสาม เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องสองสามชัดเจนเลยค่ะ อืมหน่อไม้เป็นอ่าตัวเลขพี่น้อง วันนี้สาวดำมาที่สวนธรรม อ่ะแปลกนะคะหน่อไม้เป็นพญานาคค่ะที่สวนธรรมสาวดำนะคะนี่แลมโบ้ลูกนี้ นี่แลมโบ้ค่ะอยู่ใกล้อยู่เนี่ยค่ะธาตุ ธาตุของน้องโตโต้ก็อยู่นี่นะคะธาตุธาตุของน้องโตโต้ค่ะ ค่ะ ไปไปไป กัดกันไม่ได้นะลูกพี่กับน้องอยู่ด้วยกันอย่าทำน้องนะ จะไปกัดน้องลูกเป็นบาปเป็นกรรมลูกเราก็เกิด มาก็ต้องรักกันลูก เนี่ยพี่ตาท่านผู้ชมนี่นะ นี่ก็สิงขอน สิงขอนครับผมแลมโบ้ครับแลมโบ้ครับผม อยู่ด้วยกันไม่ละไม่กัดกันนะลูกนะต้องรักกันและสิงขอนมาลูกมา มาลูกมาอยู่ด้วยกันอย่าทำน้องนะถ้าทำน้องแล้วแม่ตีนะ ตีเลยนะถ้าทำน้องอย่ากัดน้องนะลูก ไปแลมโบ้ครับแลมโบ้มานี่ลูกมามา ปวดท้องเขาปวดท้องเยี่ยว <laughs> ปวดท้องเยี่ยว <laughs> เออค่ะพี่น้องดูนะคะเกาะหน่อไม้เป็นเกิดมาเป็นพญานาคค่ะมันเหมือนพญานาคนะคะแล้วก็มีเลขสองสามเจ็ดนะคะ สองสามเจ็ดชัดเจนเลยค่ะสาวดำก็เอามาให้ท่านดูถ่ายรูปให้ท่านดูดูนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเลขสองสามเจ็ดชัดเจนเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เลขสองนะคะเนี่ยเนี่ย เลขสองแล้วก็สามแล้วก็เจ็ดค่ะ อ่ะพี่อ่ะท่านผู้ชมขยายดูนะคะ เนี่ยเลขสองนี่ชัดมากค่ะเห็นไหมฉีดเป็นขมวดหัวแล้วก็ฉีดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ชัดมากเลยท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรคะ อืม ไป ไป โอ้ มาเดินดูว่าจะดูว่ามีกล้วยเอ่อ มีกี่เครือไปลูกไปไปไปเอาลูกแลมโบ้มา
ค่ะท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้สาวดำได้ออกไปที่สวนสวนธรรม ก็ไปเห็นหน่อไม้มันเกิดแล้วมันมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันโค้งเป็นเกล็ดเหมือนพญานาคเลย แล้วไปดูแล้วมีเลขสองสามเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะ
ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สาวดำมาที่สวนธรรม อ่ะแปลกนะคะหน่อไม้เป็นพญานาคค่ะที่สวนธรรมสาวดำนะคะนี้แลมโบ้ลูกนี้ นี่แลมโบ้
ค่ะท่านผู้ชมสาวดำก็ไปที่สวนธรรมนะคะ วันนี้ไปเห็นก็ตกใจเลย หน่อไม้ วันนั้นไปตัดก็ก็ไม่เห็นค่ะ เมื่อวันก่อนนี้ไปตัดไม่เห็นวันวันนี้ออกไปไปเห็นหน่อไม้เหมือนพญานาคเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีเลขสองสามเจ็ดชัดเจนเลยค่ะท่านผู้ชม ที่สาวดำไปเห็นก็เลยว่าอ้าว เนี่ยค่ะท่านผู้ชม มีเลขสองสามเจ็ดค่ะ นี่นะพี่เนาะท่านผู้ชมเนาะสาวดำให้ให้ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยค่ะ หน่อไม้อยู่ที่สวนธรรมค่ะท่านผู้ชม
ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้
เนี่ยสาวดำไปนั่นมาค่ะ เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยสองสามเจ็ดตัว ชัด ตัวชัดมากอ่านั่งขยายให้พี่น้องเบิ่งนะ เนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นเป็นเลขยังค่ะ สองสามเจ็ดเนี่ยท่านผู้ชม สองสามเจ็ดมันชัดคืออย่างนี้ไหมค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ เนี่ยเนี่ยมองนิ้วโป้นางนี่เห็นบ่ค่ะ เนี่ยเลขเนี่ยเลขเอา นั่นนั่นก็เลยว่าเอ้า มันมัน แต่ว่าเคยเห็นแต่อันต้นมะพร้าวจั่งสิเป็นพญานาคอันนี้เป็นหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้คือ คือพญานาคแหมท่านผู้ชมเนี่ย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 เห็นนางขยายเห็นบ่คะเนี่ยเดี๋ยวแต่ละ เนี่ยพี่น้องเบิ่งด้านนี้เด้อเนี่ยค่ะสองเนี่ยค่ะเนี่ยสองสามเจ็ดเนี่ยพี่น้องเบิ่งดู เนี่ยค่ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เลขสองชัดเจนแล้วค่ะแล้วก็เลขสามมันก็เอียงมาจักหน่อยในเลขเจ็ดค่ะพี่น้องนะพี่น้องเห็นเป็นเลขหยังเบิ่งเอาเด้อเอ้าใส่ล่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
นั่งกันเลยว่าเอ้าคือเป็นจังซี่เนาะไปถ่ายมาไว้ เห็นไหมค่ะหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้มันขึ้น มันเป็นจังมันบ่เป็นคือจัง มันบ่เคยเห็นแม่ค่ะนี่แม่นางก็ฮอกก็เห็นนี่แม่ตั้งแต่เกิดมาก็ฮอกก็เห็นหน่อไม้เป็นไอ้ขึ้นเป็นไป
ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สาวดำมาที่สวนธรรม
นะคะ น่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ
ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สาวดำมาที่สวนธรรม อ่ะแปลกนะคะหน่อไม้เป็นพญานาคค่ะที่สวนธรรมสาวดำนะคะนี้แลมโบ้ลูกนี้
เออ นั่งเฮ็ดสูตรของสาวดำใส่ให้เพิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันจังค่อยบ่ไอ้นั่น ค่ะ พอดีอันเลข จ้ะ นั่นก็เขียนใส่ใบเดียวกันกันเลยกับเลยพี่น้องเขียนใส่ใบเดียวกันกับเลขพญานาค หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้สวนธรรมจังใดจังค่อยอั่นเกิดขึ้นมาแท่งหน่อขึ้นมาเป็นพญานาค เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยนั่นก็แปลก เลขเห็นชัดเจนเลยพี่น้องสองสามเจ็ด นั่นก็งึดขนาดเลยนั่ง เนาะนั่งสิเขียนให้เด้อพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกันเห็นบ่ค่ะ หน่อไม้สวนธรรมจังได๋ก็เกิดเป็น โค้งคือ <laughs> คือพญานาคบัดนี้มีเลขเด้พี่น้องนั่งเห็นเลขนะพี่น้องขยายเบิ่งเด้อเอาแคบๆแล้วขยายเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ขยายเบิ่งจ้ะ อ้าว บ่มีเสียงโอ้ยก็แม่นนางปิดอ้าวบ่แม่นน่ะ
สาวดำมันเอา
อืม
ไอไปซ่อมมันใกล้ๆแล้วมีตัวเลขพี่น้อง เบิ่งน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ยใช่ล่ะนี่ค่ะ
<laughs>
มีตัวเลขเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เลขสองสามพี่น้อง
ให้มันเด้อ พี่น้อง เห็นเด้อค่ะได้นั่งขยายให้เบิ่งเด้อค่ะนี่เด้อ นั่นล่ะ ขยายเบิ่งเนาะเอาโทรถือโทรศัพท์เครื่องนี้ไปเมื่อเช้านี่ นี่แม่พี่น้องจังได๋ก็หน่อไม้เป็นพญานาค เนี่ยค่ะไอ้เลขอยู่หม้องนี้เด้อพี่น้องนี่ค่ะ เบิ่งนั่นไงขยายอีกเบิ่งก่อน เป็นเลขสองสามเจ็ดนี่แหละพี่น้อง สองสามเจ็ดนั่งเห็นเป็นสองสามเจ็ดหรือว่าพี่น้องอาจจะเห็นเป็นสองสามหกก็ได้เนาะ เนี่ยพี่น้องนั่งขยายให้เบิ่งนี่เด้อนี่เด้อเห็นบ่จ้ะ เนี่ย เห็นบ่จ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขสองค่ะ นี่เลขสามนี่คือเลขห้าแต่แม่พี่น้องเบิ่งดู นะจ้ะ เอาพอนางว่างมันก็ไอ้นั่นเนี่ยเอาพี่น้องแคปแคปเบิ่งดูจ้ะนี่นะ เลขค่ะ มันก็ชัดปานนี้พี่น้องเลขก็ชัด เลขก็ชัดไหมค่ะพี่น้องเอานั่งให้เบิ่งพี่อันพี่น้องแคปเอาเบิ่งด้านนี้นะค่ะเห็นบ่จ้ะนี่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 ตัวเลขอะค่ะกลุ่มตัวเลขนี่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องนั่งเห็นเลขสองเนี่ยค่ะเบิ่งเอาปากกามาชี้เบิ่งก่อนนะ นี่ได้เลขสองค่ะพี่น้องชัดเลขงามคักนี่ไหมค่ะ เนี่ยเลขสองค่ะ อันเนี้ยเนี่ยเลขสองค่ะอันนี้เลขสามนี่เลขเจ็ดค่ะ พี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อเบิ่งน้ำกันเด้อแคปแคปเอาพี่น้องแคปเอา เห็นไหมค่ะ เห็นไหมค่ะสองสาม มันมีสองมีสามมีเจ็ด มันก็เป็นพี่หามีศูนย์โอ้แล้วแต่ มันก็มา เอาพี่น้องแคปเบิ่งเด้อเด้อแคปเบิ่งนี่ล่ะแคปไว้แล้วก็ขยายเบิ่งเด้อจ้ะ นั่นก็สิแคปมาพี่เบิ่งอีกด้วย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเกิดมาก็บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย หน่อไม้โผล่ออกมาเป็นพญานาคแม่นางก็เลยงึดเลยเอานางเขียนให้เลยจ้ะ เลขหน่อไม้คล้ายพญานาคเนาะนี่เนาะเอา นี่นางจะเขียนสูตรของนางใส่ให้พร้อม เอ้ยใส่กับไอ้นี่ล่ะใส่กับไอ้แผ่นเดียวกันมันจังค่อยบ่ หลายตัวพี่น้อง มันจังค่อยบ่หลายใบเนาะ อืมพี่น้อง นี่ค่ะนั่งเขียนไว้อยู่เด้อเลข หน่อไม้คล้ายพญานาคสองสามเจ็ดพี่น้อง โอ้ยตัวชัดเจนให้สองสามเจ็ดเนี่ย แต่ว่า เอฟ ซี อาจจะเห็นเป็นตัวอื่นก็ได้ก็แล้วแต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเป็นสองสามเจ็ดเด้อพี่น้อง เอาตัดให้เป็นสองสาม สองเจ็ดค่ะ นี่เป็นสามเจ็ดค่ะพี่น้อง แม่นตัวที่นางมักนางก็มัก มักตัวนี้พี่น้อง มันก็มาได้ทั้งนั้นล่ะเนาะ มักก็มักตัวนี้ กับตัวนี้พี่น้อง มักสองตัวนี้ มัก เก้าห้า หกห้าสิพี่น้องเอ้า ขอทุกท่านโชคดีเด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ นั่งก็ยังคาใจอยู่จังไดเพิ่นเกื้อน ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะพญานาคเนาะ เนาะว่าจังได๋ค่อยเป็นพญานาคเราละงึดขนาดเลยนะ <laughs> เห็นไหมคะพี่น้อง เกิดมาก็เป็นจังซี่แหม คือพญานาคนี่แม่นางว่าน่ะ เออถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะมีเลขพร้อม โอ้ยเบิ่งจั่งใดก็แม่นชัดแหมพี่น้องนี่แหม เนี่ยค่ะ เอาพี่น้องแคปเลยบัดนี้นี่เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย สองสามเจ็ดนี่พี่น้อง นี่นี่นี่สองนี่ค่ะ นี่สามค่ะ เป็นสองสามเจ็ดหรือสองสามหกพี่น้องแคปเราไปเบิ่งเด้อนี่เด้อ โอ้ยโอ้ยว่าคือชัดแท้ โอ้ยสองสามโอ้ยคือเป็นสองสามหกเนาะบัดนี้ โอ้ย ชัดคักชัดแน่ แม่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ อืม